กรกฎได้ไพ่เด็กถือเหรียญครับ ดีครับ ได้ไพ่เอ็มเพสดีครับ ดีกลางๆครับ แล้วแต่เรื่องนะครับ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยก็ยังดีอยู่นะครับ ไพ่ยังไม่ได้เสียหายอะไร อ่า ไพ่ดีๆงั้นเลย โอ้ย สัปดาห์นี้เป็นการเข้ามาของเงินอย่างรวดเร็วนะครับ ไพ่ชุดนี้ถ้าแปดเหรียญมาเนี่ย ถ้าคนค้าคนขายได้กำไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเงินจ่ายออกเลย อืม รับจ่ายรับจ่ายเลย แต่ดีหมุนเวียนเงินคล่องดี ค้าขายได้กำไร ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ นี่สำหรับเด่นไพ่ชุดนี้ดีสำหรับกรกฎที่ค้าขาย พยายามขายหรือบริการแบบรวดเร็วฉับไว ได้เงินไว จะดีมากนะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวถูกอีก ถ้ายังไม่ถูกนะ ลองตามตามไปสักงวดสองงวดสามงวดซื้อติดไว้ไม่ต้องซื้อเยอะห้ามซื้อเยอะนะนะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยไพ่ชุดนี้ดีมาก ถือว่าดี ถูกต้องดี ไพ่ชุดนี้ ดีเยี่ยม ดีดีดีสามดีเลย อันนี้พิมพ์ได้เลย อ่า อันนี้เอาไปห้าดี ไม่ไม่สามแล้ว อันนี้เอาไปห้าดีเลยสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ใครติดตามบ้านเลขที่อยู่ ติดต่อติดตามไปเลยนะ บ้านเลขที่ตัวเองนะ ใครอยากจะปรับปรุงต่อเติมที่อยู่อาศัยซ่อมรถ อ่าหรือที่อยู่อาศัยบ้านช่องของใหม่ของเก่าปรับปรุงต่อเติมให้ได้สวยงามมากขึ้นเด่นมากดีมากนะ มีล่าช้าเพียงบางจุด อย่างเช่นบางคนไปไปทวงหนี้หรือติดต่อเรื่องเงินเรื่องอะไรอาจจะมีล่าช้าบ้าง การนัดหมายเรื่องงานเรื่องการพูดคุยสรุปปิดจบงาน อาจจะมีการเลื่อนบ้าง แต่ยังไม่มีอะไรเสียหาย ยังสามารถจัดการปัญหาได้ มีโอกาสดีตั้งแต่วันที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดีเกือบทั้ง เจ็ด วันเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ อันนี้ต้อง ห้า ดีเลยนะฮะ พิมพ์คำว่า ห้า แล้วก็ดีก็ได้นะ อืม กรกฎสัปดาห์นี้แจ่มเลย จะมีสง่าราศีนะ มีปริมาณลูกค้าเพิ่มขึ้น จะเด่นมากๆสำหรับคนที่ทำงานคนเดียว ได้โชว์ความสามารถตัวเอง งานที่ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัว ไม่ได้ทำเป็นทีม อันนี้เด่นมากสำหรับชาวราศีกรกฎนะ แต่ถ้าทำเป็นทีมล่ะ ถ้าทำเป็นทีมก็สามารถที่จะใช้คารมพูดคุยการบริหารจัดการการพูดคุยการเจรจาต่างๆ ได้อย่างราบรื่นเช่นเดียวกันนะครับ การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเดินขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ต่อให้เจออุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนี่อันนี้ก็บอกบุญเก่า บางคนกำลังคิดที่จะบวชพระลงทานทำบุญทำกุศลไปไหว้พระริมน้ำอืมต่างๆพวกนี้ดีทั้งนั้นเลยทำบุญบ้านทำบุญอะไรดี มีตำแหน่งที่ drop อยู่นิดหนึ่ง เกณฑ์ชะตาของของคู่ครองคนรักมีเรื่องเครียด มีเรื่องต้องกดดัน มีเรื่องต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือคนที่เขาต้องดูแลนะครับ ชาวราศีกรกฎที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ระวังปัญหา ความเครียดของผู้ครองเนี่ยมันจะทำให้เราคุยกันไม่ค่อยดีบางคนพูดกันดีๆบางคนก็ตวาดใส่กันก็มี นะแต่ถ้าเราเอาหูทนลมซะก็คงไม่มีอะไรสัปดาห์นี้ชาวราศีกรกฎเป็นคนค่อนข้างคิดดีทำดีพลังบวกนะแล้วก็กินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่จิตใจเบิกบานมองดูมีเสน่ห์นะครับสัปดาห์นี้อ่าจริงป่ะไม่รู้ รู้สึกใจดีมากเป็นพิเศษไหมรู้สึกใจเย็นมากเป็นพิเศษไหมสัปดาห์นี้ กรกฎนะหรือไม่กำลังคิดวางแผนที่จะทำงานด้วยความมุ่งมั่นขยันขันแข็งคนทำงานประจำก็มีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย และมีโอกาสได้รับเงินและตำแหน่งความรับหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มสูงขึ้นถือว่าเป็นดีนะครับใจของกรกฎเนี่ยอยากได้เงินก้อนใหญ่ๆเลย ใจทุกคนก็เป็นอย่างนั้นแต่กรกฎอาจจะพิเศษหน่อยแต่กรกฎมีความเป็นตัวของตัวเองและแล้วก็มีความ ก็เรียกอะไรนะฉลาดแล้วก็เฉลียวที่จะแก้ไขจัดการได้ทุกสถานการณ์มันบอกคุณว่า ขยันทำอย่างสม่ำเสมอคุณจะมองหางานที่ได้เงินแบบทุกวันดีไม่มีเครดิตเงินทุกวันดีถ้าคุณทำงานประจำควรหางานพิเศษได้แล้วครับสีขาวสี แดงองุ่นเป็นสีเสริมดวงชะตาเลขหน้าไพ่เป็นเลขแปดหก สามหนึ่ง แปดหนึ่งสามหกก็ได้